สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็เจอกับพวกเราทีมงาน ดร.เวย์อีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะคลิปนี้นะครับนะแอดมินเนี่ยจะขอโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายก่อนมาเจาะลึกกลุ่มเป้าหมายนิดนึงนะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของการนะทำโฆษณาเลยเนาะจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งจะขาดทุนจะกำไรมันก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่กลุ่มเป้าหมายนิดนึงนะครับผมเนาะนะเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพกลุ่มเป้าหมายก็คือนะครับตรงนี้ทุกท่านที่มันกำหนดนะการควบคุมกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือว่าอีกกล่องหนึ่งมันจะอยู่ที่นะ นี่ครับกลุ่มเป้าหมาย Advantage Plus ที่จะทำให้เรานะครับผมขาดทุนหรือกำไรเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มตรงนี้ละสองกล่องตรงนี้แหละที่เราจะต้องใส่ใจมันนิดนึงแล้วก็ต้องทำความเข้าใจมันนิดนึงนะครับทุกท่านเนาะอ่าไอ้ตำแหน่งตรงนี้ทุกท่านน่าจะเข้าใจแล้วเนาะนะด้วยหลักการแล้วนะครับผมเรายิงทั่วประเทศได้ครับผมยิงทั่วประเทศได้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเจอปัญหาแบบลูกค้าไม่ค่อยเชื่อมั่นหรือไม่มั่นใจให้ยิงเป็นจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่ตัวเองอยู่หรือจังหวัดใกล้เคียงที่เราสามารถที่จะเฮ้ยถ้าเจอลูกค้าแบบ อยากเจอหน้าจากพบหน้าเราไปหาไหวเราสามารถไปไหวไปมอบกรมธรรม์ไปต่อเอ่อโซ่ไม่มีปลายได้ไปขอรายชื่อไปต่อรายชื่อได้อันนั้นเราก็ยิงไปจังหวัดเลยหรือว่าคนที่มีงบน้อยอ่ะทุกท่านเนาะก็เลือกจังหวัดที่ตัวเองอยู่เลยนะแล้วก็มันจะละเอียดไปถึงนะครับผมรหัสไปรษณีย์เลยอย่างนะใครที่อยู่ขอนแก่นใช่ไหมครับผมเนาะขอนแก่นนะ นะครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอเมืองเลยทุกท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับผมลอง search ดูครับว่าอำเภอเมืองของแต่ละท่านเนี่ยนะครับ คือรหัสไปรษณีย์อะไรนี่อารัมพูนใช่ไหมเดี๋ยวลองดูสิเชียงใหม่รหัสอะไรครับผมรหัส ไปรษณีย์เชียงใหม่ เนาะเดี๋ยวไปหาเอาอันนี้ก่อน สองหมื่น นะ สองหมื่น จะเป็นชลบุรีนะฮะตัวเมืองชลบุรีนะครับผมเดี๋ยวขอลบ สี่หมื่น ก่อน สองหมื่น ใช่ไหมมันก็จะยิงไปที่ชลบุรีเนี่ยครับงบประมาณเราก็จะอยู่ในนั้นเนาะอันนี้คือแบบนะ เหมือนเดิมคืออันนี้คืออาร์ตจะพาทุกท่านเจาะลึกเนาะว่าเทคนิคในการยิงนะครับผมเนาะยิงที่อาร์ตเนี่ยไม่ค่อยขาดทุนนะครับแล้วมันค่อนข้างที่จะได้ประสิทธิผลปิดลูกค้าได้นะครับมันนอกจากที่คอนเทนต์แล้วคือกลุ่มเป้าหมายตรงนี้แหละนะอาจจะเน้นเป็นกลุ่มๆไปนะใครอยู่จังหวัดไหนก็นะครับยิงไปรหัสไปรษณีย์ก็สามารถที่จะทำได้หรือใครจะยิงชลบุรีแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมโดยเลือกเป็นเมืองนะฮะชลบุรีแล้วเป็นเมืองเนี่ยครับผมก็จะเป็นเมืองชลบุรีมันลงทะเลไปไม่ต้องสนใจก็ได้นะทุกท่านเพราะว่ายังไงแล้วถ้าไม่มีคนอยู่ตรงนั้นหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรามันแบบเรากำหนดไว้ไม่ใช่มันก็ไม่วิ่งลงไปแล้วแต่ถ้าเขาใช่และเขาอยู่กลางทะเลมีคลื่นมันก็เป็นอะไรที่ make sense ที่เราควรที่จะยิงไปแต่ว่าทุกท่านก็ไม่ต้องไปกังวลตรงนี้มากนะครับผมเนาะไม่ต้องกังวลตรงนี้มากอ่ะที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ทุกท่าน การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ โดยปกติแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีอยู่สองอย่างทุกท่านนะครับ ทางตรงกับทางอ้อม เอากลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก่อนนะ กลุ่มเป้าหมายว่ากำหนดจาก interest ก่อนนะ interest คือความสนใจ ความสนใจมีทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม อย่างพวกประกันชีวิตเนี่ยคือทางตรงนะ เราอยากรู้ว่ามันมีอะไรทุกท่านกดแนะนำเห็นไหมครับ กดแนะนำเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาเลยการประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัย Term Life Insurance Whole Life Insurance อ่า Allianz นะครับผม แอคซ่า เมืองไทย พวกนี้คืออะไรครับผม Direct Interest เนี่ยยิงแอดไปเบื้องต้นยิงไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหนึ่งความสนใจเท่านั้นต่อหนึ่งนะครับ โฆษณานะครับผม ต่อหนึ่งชุด อ่าเขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะไรนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุดโฆษณานะครับผมเนาะหนึ่งชุดยิงอ่ายิง interest เดียวต่อหนึ่งชุดโฆษณาเพื่ออะไรนะครับผมเนาะอาจจะใช้อย่างนี้นะอาจจะใช้หนึ่งอัน เพราะว่าอะไรเราจะได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยการประกันชีวิตเนี่ยมันได้ผลไหมแต่ถ้าทุกท่านไปเลือกให้มันเป็นอยู่ในอย่างเงี้ยทุกท่านเลือกทุกอันมาอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราอ่านค่าหรือว่าเราเรามาทำงานแล้วเรามาติดตามเราจะไม่รู้เลยว่าตกลงอ่ะเฮ้ย insurance กับ term life อันไหนมัน work กว่ากัน อันไหนที่มันสร้างยอดขาย ถ้ามารวมอย่างเงี้ยครับ เวลาอ่าน report จะไม่รู้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาก็เลยแยกครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ การประกันชีวิตอย่างนี้อย่างเดียวนะครับผมเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ direct ไปแล้วเนาะ แล้ว indirect ล่ะ indirect คืออะไรครับผมเนาะ ก็คือทางอ้อมนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็คือทางอ้อมนะ เราก็มาดูว่าเฮ้ยกลุ่ม direct คือการประกันนะ และทางอ้อมอ่ะพวกถ้าคนสนใจการเงินส่วนบุคคลอย่างเงี้ยครับผม เนาะ การเงินส่วนบุคคลใช่ไหม อย่างเนี้ยพวกนี้คือทางอ้อม เห็นไหม การเงินเกี่ยวกับประกันโดยตรงไหม ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว เอ้ย ไม่เอาเกี่ยวกับประกันโดยตรง ไม่เกี่ยว แต่สัมพันธ์กันไหม สัมพันธ์เห็นไหม มันไม่ตรง อันนี้เรียกว่าทางอ้อม แล้วเราอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างทุกท่านก็กดแนะนำเห็นไหม การบริการทางด้านการเงิน การเงินเงินนะ การลงทุนแผนการเงินนะครับผม รายได้ บัตรเครดิต เห็นไหม พวกนี้ก็เกี่ยวกับเงิน เห็นไหม เนี่ยพวกนี้คือเนี่ยตลาดการเงินธุรกิจนะ การบริหารความมั่งคั่ง พวกนี้เราก็ยิงแอดไปได้นะทุกท่านเนาะ เราจะไม่ตัน เราจะแบบไม่มายิงแก่แบบการประกันชีวิต การประกันชีวิตอย่างเดียว เพราะว่าทุกคนมันยิงอย่างนี้หมดทุกท่านเนาะ มันทุกคนมันยิงการประกันชีวิตหมด เพราะฉะนั้นแล้วบางทีมันจะทำให้การแข่งขันสูง เราอาจจะ indirect ไปก็ได้เนาะ เราอาจจะ indirect ไปก็คือแบบทางอ้อมก็ได้นะครับผม มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะ อาจจะใช้ตรงนี้ครับทุกท่าน มันจะมีคำว่าเลือกดู เลือกดูทุกท่านคลิกคำว่าเลือกดูครับ เนาะ เลือกดูแล้วก็มันจะมีข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรมนะ บางทีเราอยากจะยิงคนรวยทุกท่าน เราต้องยิงพฤติกรรม คนรวยมีพฤติกรรมยังไงครับผมเนาะ ชอบท่องเที่ยวเนี่ยเห็นไหม กลับมาจากการเดินทางเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม ผู้ที่เดินทางบ่อยๆ ผู้ที่เดินทางระหว่างบ้านและที่ทำงานนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบการเดินทางทำงานเนาะ อาจจะไม่ได้ลึกเท่าไหร่ แต่นี่ครับ ได้กลับมาจากการท่องเที่ยวเมื่อสองท่องเที่ยวเมื่อสองสัปดาห์ก่อน อาจจะเป็นเที่ยวในประเทศหรือเที่ยวต่างประเทศก็ได้เนาะนะเนี่ยเนี่ยครับผม มันจะทำให้เฮ้ยคนที่แบบ เที่ยวบ่อยๆอ่ะชอบเที่ยวแสดงว่ามีกำลังไหม มีกำลังเนาะพฤติกรรมการซื้ออีกล่ะทุกท่านเนาะเนี่ยนักช็อปมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับผมเนาะบางครั้งเราต้องเลี่ยงมายิงพวกนี้ไม่เห็นไหมพฤติกรรมมันเยอะมากนะครับผมเนาะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับทุกท่านเราเลือกได้นะทุกท่านเราลองมาดูนะครับว่าความสนใจไหนที่มันใช้โดยปกติแล้วก็อาจจะใช้ท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมเนาะพฤติกรรมตรงนี้ได้ใช้ก็ยิงไปพวกที่ใช้พวก iPhone เนี่ยตรวจพบ iPhone สิบสี่ เห็นไหมก็จะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะมีเงินนิดนึงนะครับผมหรือว่าพฤติกรรมการซื้อเห็นไหมนักช็อปมีส่วนร่วมนะครับวันครบรอบนะวันครบรอบนะฮะอันนี้นะมันวันครบรอบอะไรนะมันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับผม อ่าตรงนี้ไม่มีบอกเนี่ยหรือว่าอะไรที่ไม่มั่นใจทุกท่านเราก็วันครบผู้ที่มีวันครบรอบครบรอบอะไรไอ้ตรงนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องไปใช้มันแต่ทุกท่านพอจะเห็นกรอบไหมครับว่ากรอบการทำงานคือเราจะไม่ยึดติดกับความสนใจอย่างเดียวเรามาสังเกตที่พฤติกรรมเนี่ยกิจกรรมดิจิทัลเนี่ยเต็มไปหมดเลยยิงหาคนที่เป็นเจ้าของอ่าเนี่ยผู้นี่นะครับผมอันนี้ก่อน creator เรายิงหาพวกเซเลบยูทูบเบอร์ creator ต่างๆนะก็สามารถทำได้นะครับผมผู้ที่ดูแลโปรไฟล์ธุรกิจนะหรือผู้ที่ชำระเงินเห็นไหมเขามีพฤติกรรมนะครับผมพฤติกรรมที่ส่อไปทางที่ว่าเขาอ่ะ มีความคุ้นเคยกับการซื้อของออนไลน์มันก็จะทำให้เราปิดปิดง่ายขึ้นเห็นไหมนี่คือยิงไปหาเจ้าของธุรกิจจะเห็นว่านะครับผมเนาะตรงนี้พฤติกรรมเป็นอะไรที่น่าน่าหยิบมา นอกจากความสนใจแล้วเนี่ยเห็นไหมความสนใจมันก็มีเยอะมากๆนะทุกท่านเนี่ยความสนใจทางด้าน business นะคนที่เลือก advertise คือเรานะคนที่สนใจการตลาดเห็นไหมนะครับเราอาจจะ recruit นะเวลา recruit เราก็ใช้พวกนี้ก็ได้เนาะคนที่สนใจการตลาดเลือกอีกนะครับผม แต่ความสนใจเนี่ยมันเยอะมากเนี่ย Family เห็นไหมครับ มี Family มี Fatherhood นะครับ Friend เอ่อ Friendship Marriage นะครับผมก็แต่งงานแล้วมา Motherhood เนี่ย Parent เอ่อผู้ปกครองเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยมีให้เรามาเล่นเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสนใจซึ่งมันเยอะมากๆนะถ้ายิงกันอ่ะยิงไม่หวัดไม่ไหวเลยทุกท่าน บางท่านบอกว่าโอ้ไม่รู้จะยิงตัวไหน ทุกท่านครับ interest บาง interest เนี่ยเป็น เพชรในตมอ่าเพชรเพชรในตมเลยนะครับผมเนาะเป็นเพชรในตมเลยเพราะฉะนั้นแล้วทดลองครับทุกท่านทดลอง ข้อมูลประชากรตรงนี้ก็สำคัญเรายิงไปหาคนที่ระดับการศึกษาเป็นยังไงนะครับผมเนาะการเงินเป็นยังไงนะการทำงานนี่นะตรงนี้อาชอบมากยิงไปหาอุตสาหกรรมเลยครับคนที่ทำงานอุตสาหกรรมทางด้านของการเงินทางด้านของจดหมายนะครับผมเนาะยิงไปหาคุณหมอนะครับผมเนาะบริการทางด้านสาธารณสุขเห็นไหมครับมันก็จะมีนะกลุ่ม ยิงไปที่อุตสาหกรรมที่ทุกๆท่านทำงานอยู่นายจ้างอย่างเงี้ยครับผมเนาะพิมพ์ไปเลยว่านะ เอส ซี จี นะครับผม เอส ซี จี เห็นไหมครับ ยิงไปหาคนที่เป็นนายจ้าง เอส ซี จี เนาะตลาด high-end ไหมครับ ทุกท่าน high-end เนาะอย่างเงี้ยทุกท่านพอจะเห็นภาพไหมครับ กรอบของ Interest มันก็จะกว้างมากขึ้นทุกท่านจะทำงานได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรเออแบบมันกว้างมากทุกท่านมันจะไม่จบไม่สิ้นนะทุกท่านจะมีกรอบการทำงานที่กว้างมากๆนะครับผมแล้วก็นะตำแหน่งตรงจัดวางตรงนี้ไม่ต้องนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเพศด้วยทุกท่านบางทียิงเพศชายอย่างเดียวก็ได้เพศหญิงอย่างเดียวก็ได้ ยิงให้มัน test กันว่าผู้ชายหรือผู้หญิงมัน work กว่ากันนี่ก็สามารถทำได้นะแต่เบื้องต้นนะถ้าเป็นแคมเปญแรกๆก็ปล่อยอย่างนี้ไปก่อนนะแล้วก็อายุเนาะเราขยับขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าขยับน้อยกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู report ว่าเฮ้ยตกลง คนอายุเท่าไหร่ที่ซื้อเรากันแน่ มันก็ดู report ได้นะครับผม อันนี้อาร์ตมาเจาะลึกเนาะเจาะลึกของกลุ่มเป้าหมายนะให้ทุกๆท่านนะครับผมเนาะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับผมเนาะยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีจ้า